ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ark Survival นะ ช่วงนี้คือเขาเรียกว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะผมจากรีวิวของเล่นเนี่ยมาเล่นเกมบ้างนะ ช่วงนี้อาจจะมีการเล่นเกมโผล่ออกมาในช่องผมนะ คือถือว่าสับเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกัน สับเปลี่ยนกันแบบ ทำของเล่นไปด้วยเล่นเกมไปด้วย อันนี้ก็อยู่กับARK Survival นะผม ซึ่งตัวผมเนี่ยจะสร้างแมปใหม่หมดเลยนะ มันเล่นยังไงนะผมลืมไปละ ช่วงนี้คือผมเนี่ยลืมวิธีเล่นเกือบหมดเลยนะตอนนี้เนี่ย พยายามแล้วผมลืมวิธีเล่นเกือบหมดเลย ผมว่าจะสร้างแมปใหม่ให้ มาเล่นให้ดูด้วยนะ ยังไงวะเนี่ย ไม่เล่นนานด้วย เอาโหมดเหรอ ผมเอา easy แล้วกัน เพิ่มเสียงนิดหน่อย เพิ่มเสียงนิดหน่อย นี่ ก็เปลี่ยนหันบรรยากาศเปลี่ยนมาเล่นเกมบ้าง อ่ะ เอาเป็นชายนะผมชายชาตรี ถ้าที่ผมเก็บประสบการณ์มานะ ผมคิดว่าตรงข้างล่างเนี่ยจะปลอดภัยที่สุด มั้ง นี่ไง นี่ไง โอ้คิดถึงเกมอาร์คมาก ขันออกไม่ได้เลย นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ว้าย เต่า ก่อนอื่นเราจะมาตัดไม้ด้วยมือแบบ Minecraft กันนะผม ผมรู้ว่าถ้าทำแบบนี้มันจะเจ็บตัวเปล่าๆเว้ย จ้ำเหรอ ก็จ้ำไง ก็จ้ำ นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ย โอเค ตัดไม้แล้ว อะไรมันขึ้นมาเนี่ย อะไรไม่รู้ เล่นไม่เป็นซะด้วยดิ ลืมวิธีเล่นไปเยอะมาก ต่อไปเราก็ต้องไปเก็บหิน และนี่คืออะไรเนี่ย Trip and อะไรก็ไม่รู้ ผมจะปิดมันยังไงอะ เราจะวิ่งผ่าน ได้หน้าตาเฉยมาก ดูบลิทท็อป อะไรเนี่ยมันไม่มัน ผมก็กดแล้วไม่ใช่เหรอ กดแล้วกดแล้วกดแล้วมันออกไม่ได้ออกได้ไง ออกได้ละ ฮู้ โอเค ออกได้สบายใจร่าเริงละ ถ้าเราจะคาบขวาน เราจะไม่วิ่งเยอะนะผมถ้าวิ่งเยอะนี่มันจะ หิวเนาะ ผ่านสตามิน่าด้วยผ่านแบบ เรียกว่าความหิว โอเค สงสัยต้องใช้มือตัดไม้แบบ Minecraft อีกนะ อีกสักต้นหนึ่งก็ไม่เป็นไร ถึงตายก็มาสปอนอยู่ข้างนึงก็ได้นะ เกมดังไปปะเดี๋ยวก็ดังกว่าเสียงผมอีก อีกสักต้นหนึ่ง โอ้ยเลือดจะหมดหลอดแล้วมันแม่นี่สักที โอเคได้ละแล้วใครสั่งใครสอนให้ ไปตัดต้นไม้ด้วยมือแล้ว จีเนียสมากเอาดิ แล้วก็บ่น อะไรของผมเนี่ย ขวานพวก ชาวว่าขวานเอ้ยมีแต่เอาคาบได้แต่ที่ขุดว่ะ เหมาะขนาดเหมาะขนาดอีกอะเหมาะขนาด เอาไปจามหัวอะไรดี เอาไปจามหัวใครดี เช็คกระเป๋าก่อนเช็คกระเป๋าก่อนเช็คเรตติ้งก่อน เช็คกระเป๋าก่อน
แล้วก็ไปพอแมว
อ่ะถึงไหนแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ไปดูนี่มาแล้วผมลูกแมว มีลูกแมวเข้าบ้าน นี่ทำที่ขุดไป2อันทำที่ขุด2อัน เราจะมากดตรงนี้ทำเพื่อ ไม่ drop ดีไม่ drop ไม่ drop ไม่ drop เอามาถือไว้สวย นี่ เราจะไม่เข้าไปในป่าลึกเลยกันนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใครเราทำอะไรเอ่ย ก็นี่ไง ได้ไม้แล้วได้ไม้แล้ว ตาดิกตาดิกตาดิก เราต้องไปรื้อถอนในพวก หญ้า รื้อหญ้าต้องไปรื้อหญ้าก่อน มันก็จะได้เบอร์รี่มานะ ไฟเบอร์ไฟเบอร์ แซบๆเลยไอ้น้องแซบๆ แซบๆเลยไอ้น้องแซบๆ เกม ARK นี่ภาคสวยมากเลยนะ เรียบร้อย ไปดูลูกแมวนาน จะมืดแล้วเหรอ ก็เดินเราหิวนะเราน่าจะหิวอยู่ตอนเนี้ย อีทเลย พีทอีแลกไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษครับ อีเลยอีเลย ที่ขุดหินแต่เรามาตัดไม้นี่คือ เบือกอะไรอะ คือเบือกอะไรอะที่ขุดออกมาตัดไม้ ก็ไปขุดหินสิโธ นี่ เราก็ได้ stone นะผมเราก็ได้ stone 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 มองบลัง stone มองบลังผิดอันแล้วเฮ้ยนั่นเบเบดละ ติดเบเบดเอ็ก โอ้ย ข้อหาทำให้ตกใจสักบาฟหนึ่งสักบาฟหนึ่งสักบาฟหนึ่ง มานี่น้องมานี่โอ้โห วิ่ง เกมเนี้ยเสียดายมันนอนไม่ได้อะเสียดายมันนอนหลับไม่ได้ นอนหลับไม่ได้ แล้วมันทำคบเพลิงได้เหรอวะมาเลยมาเลยไอ้หนุ่มมาเลย ทำคบเพลิงทำคบเพลิง ไว้ตอนคืนนะผมไว้ตอนคืนนะคบเพลิง ก่อนมืดหาอาหารไว้ก่อนเลยนะ เฮ้ยคอมปี้คอมปี้คอมปี้ คอมซอก ไอคอมปี้คอมปี้ไปไกลๆเลย คอมปี้เหรอคอมปี้เหรอคอมปี้ไปเลย อย่ามายุ่งคอมปี้คอมปี้ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยขี้ขี้ตัวอะไรวะ เฮ้ยคอมปี้คอมปี้อย่าคอมปี้อย่าตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งลูดศพเลยสิครับลูดศพเรียบร้อยคอมปี้ บอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่น้อง ลูดศพ ได้จีนแล้วครับปีน้องเอ้ยแสบๆเลย พี่น้องเอ้ยได้จีแล้ว ดูดิโอ้โหเนื้อมันน่ากินมาก เนื้อไดโนเสาร์ ตัวแรกที่เราล่าได้แล้วเนี่ย น้องคอมปี้ อยากคาบขวานเนี่ยมันคาบยังไง ขุดหินมาเยอะก่อนแล้วกัน ตอนนี้จะมืดละ เรียบร้อยว้าย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไอปีก ตกใจ มันต้องปกป้องแบบปลดล็อกปะ เออมันต้องปลดล็อกจริงด้วย แล้วตอนนี้เราเวลอะไรเนี่ย น่าจะศูนย์อยู่ น่าจะศูนย์ปรับ นี่ปรับการมองเห็น เราสร้างอะไรได้บ้าง สร้าง ฐานที่พักเล็กๆหน่อยแล้วกัน ตัวมีน่าจะหมด ตัดไม้ก่อน เฮ้ยโดโด้ว้าย โอ้ยตกใจมันรู้ว่าตัวอะไร ความเป็นชายจะหายแล้ว ความเป็นชายหาย ใช้มือลื้อเลย อันนี้ใช้มือลื้อเลย แต่เต่านี่อย่าไปหาต่อยอะไรมันโดนมันนะ เฮ้ยอย่ามานะเว้ย ถ้าเผลอต่อยก็ความผิดเองด้วย กล้วย นี่ต้นกล้วยหรือต้นอะไรเนี่ยโอ้ได้เบอร์รี่เต็มเลยอีทก่อนอีทก่อนอีทก่อน กินหลายๆอย่างนะฮะจะได้เพิ่มพลังงาน เราทำอะไรดี เราทำอะไรได้ตัวนี้ เราก่อร่างสร้างเลยได้บ้าง เหมือนตัวของเราเนี่ยยังสร้างอะไรไม่ได้นะ คงจะใช้เวลาทั้งคืนไปกับการสำรวจ แถวนี้แหละ แล้วผมถือของป้องกันตัวหน่อยแล้วกัน มา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมีการซ่อมด้วยว่ะเฮ้ยดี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  เอามาซ่อมก่อนเอามาซ่อมก่อนถือมันไว้เลย เผื่อมีตัวอะไรมา เผื่อมีตัวอะไรมา กำฟาดเลยครับพี่น้อง ตอนนี้มีอะไร ช่วงนี้ โอ้ค้าง นี่อะไร เฮ้ย เศรษฐีดีโดแล้วเป่าคาถา อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า เศรษฐีดีโด บิดดีโดแล้วเป่าคาถา อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า หลูดหลูดเลยหลูดเลย หลูดมาให้หมดเลยหลูดเลย โอ้มืดละ เป็นไรเป็นไงบิดดีโดแล้วเป่าคาถา อันนี้โดนบิดคอ โหนี่เนื้อ แต่เสียเราทำกองไฟไม่ได้เราทำได้แค่คบเพลิงตอนนี้เนี่ย สำรวจไปเรื่อยนะสำรวจไปเรื่อย เรายังไม่ไปอีกฝั่งนึงว่ะมันอันตรายเราจะตายคืนแรกไม่ได้ สำรวจไปเรื่อย ในป่ามันอันตรายเกินไปนะ เราฆ่าสัตว์อะไรไปบ้างนะ เศรษฐีดีโดตายแล้วอันนี้เต่า โอ้น้ำน่าเล่นดี เป็นไง ล่ะเป็นไง นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป มันมีอะไรบ้างเนี่ย ตอนกลางคืนก็อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับเกม ARK ไหนๆก็ดึกแล้วแหละ 3 ทุ่มละ จบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ